ขณะที่ย้อนไปเมื่อวานนี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารแพทย์พัฒนาแพทยพัฒน์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลทรงบาตรพระสงฆ์หนึ่งร้อยรูป ซึ่งนิมนต์มาจากวัดปทุมวนาราม ราชวรวิหาร วัดหัวลำโพง วัดบรมนิวาสราชวรวิหาร และวัดพระยายัง เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบ ร่วมกับคณะผู้บริหารสภากาชาดไทย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เจ้าหน้าที่และประชาชน และในโอกาสเดียวกันนี้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพรปีใหม่ แก่บุคลากรของสภากาชาดไทย และประชาชนที่ไปร่วมบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วย
เนื่องในวาระดิถีปีใหม่ก็ ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพช่วยมาดลบันดาลให้ ทุกๆท่านในที่นี้ มี ความสุขความเจริญแข็งแรงทั้ง กายและใจไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ ก็ คือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมาใช้บริการ โรงพยาบาล ทั้งทั้งที่ตอนนี้เราก็มี บริการต่างๆที่ดีขึ้นสะดวกขึ้น แล้วก็ในเมื่อ ที่ผ่านมาถึงจะมี ปัญหาใดๆก็ตามก็คิดว่าในปีใหม่นี้ก็จะปลอดโปร่งและมี สามารถที่จะอยู่ด้วยกัน พัฒนาไปด้วยกัน และสร้างสรรค์ ความเจริญให้แก่สภากาชาดและประเทศชาติสืบต่อไป